สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ท่านอ้นเผย ชีวิตล่าสุดหลังกลับไทย เข้าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ mad hogs วันนี้ 4 กันยายน 66 ท่านอ้น วัชรเดศร วิวัชรวงศ์ อัปเดตเรื่องราวชีวิตล่าสุดหลังกลับประเทศ บ้านเกิด ผ่านเฟซบุ๊ก วัชระเรศร โดยเป็นภาพของท่านอ้นและชาวแก๊ง mad hogs พร้อมระบุข้อความว่าได้รับเข้าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคม mad hogs ชาวไทยในอเมริกาที่นิยมรถ ฮาร์เลย์เดวิดสัน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในสังคมไทยในอเมริกา ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ไป ก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามากดไลค์และกดแชร์จำนวนมาก รวมไปถึงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ เช่น เท่มากค่ะ เปรี้ยวเท่ละมุน ครบทุกรสชาติชื่นใจจริงๆค่ะ ยินดีต้อนรับ ท่านประธานกิตติมศักดิ์ของกลุ่ม mad hogs ครับ กราบขอบพระคุณท่านอ้นเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติกับกลุ่ม คนรักสองล้อ mad hogs MC Born to Ride ครับ เป็นต้นค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ